Assalamu alaikum. Yeah, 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 yeah. Let me tell you about my happiness.
HalalZaabVer วันนี้เราเจอกันเทปแรกนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชิมมาลองอาหารฝรั่งเศส ที่ร้านเมซอง ครัวซองกันนะครับ ร้านเมซอง ครัวซองก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ก็อยู่ Market Today กรุงเทพกรีฑาซอย 7 ใกล้กับมัสยิดลำสาลีนั่นเองครับ คุณอิฟฟานคุณซอลิฮะ พิธีกรคู่หู พร้อมแล้วครับที่จะพาท่านผู้ชมไปชิมไปลองอาหารฮาลาลแซ็บเว่อร์กันครับ
Because I'm happy, 'cause I have.
ชื่อร้านเลยนะครับที่จะมาเนี่ย
อ๋อนี่ไงคะเมซอง ครัวซองในร้านนี้อะค่ะเนี่ย
อ๋อในที่สุดเราก็หาเจอจนได้เมซอง
อืม
ครัวซองค์
อันทำเลยแล้วค่ะค่ะตอนนี้เราก็มายืนที่ร้านเมซอง ครัวซองแล้วค่ะ
ร้านนี้มีอะไรอร่อยมั่งที่มีคนแนะนำมาใช่ไหมฮะ
ก็เป็น แนวยุโรปค่ะอาหารของเขานะคะ
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอาหารอะไรที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชม เชิญค่ะ
ตามมาเลยครับ
Because I'm happy. I'm a Muslim, that's what makes me happy, and that's the truth. Because I'm happy. 'Cause I have the noble Quran, and that's where I get my rules. Because I'm happy. Because my Lord is merciful, and He is the forgiving one. Because I'm happy. And I have the Sunnah, which dictates what my life should
โอ้ยในที่สุดเราก็มาถึงร้านเมซอง ครัวซองค์จนได้นะครับ รถติดมาก อากาศก็ร้อนมาก แต่พอเข้ามาถึงในร้านนี้แล้ว
แล้ว
หายเลยครับ
เย็น
อากาศเย็นสบาย ร้านจัดร้านได้น่ารักนะครับผมแล้วก็อารมณ์ร้อนๆนี่หายแน่นอนถ้าใครได้มาร้านนี้
อืมค่ะ ใช่แล้วร้านของเขาก็ น่ารักแล้วอยู่อาหารของเขาจะเน้นพวกอาหารยุโรปนะคะใช่ค่ะ
ถ้ามุสลิมเราต้องการทานอาหารร้านนี้ก็มาที่ร้านเมซองครัวซองค์ได้เลย
มาได้ค่ะใช่ค่ะ
อ้าวคุณสวัสดีฮะ
อ๋อ
เมนูมาแล้ว
อืม
รู้สึกเมนูเขามีอาหารหลากหลายมากเลยนะคุณซอลีฮะ
ใช่ค่ะเราต้องเลือกทานแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเอาอันไหนที่เขา ชอบกินกันที่นี่
สปาเกตตี้ก็มี พิซซ่าก็มี โอ้ ราคาเบาด้วยนะเนี่ย ไม่เหมือนร้านเลยเนี่ย คิดว่าราคาน่าจะสูงแต่
อร่อยค่ะเคยมาทานแล้วอร่อยค่ะ
ราคาไม่แพงครับผม
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวกไอติม พวกกาแฟอะไรเงี้ย
มีหลายอย่างครับมีกาแฟอ๋อที่นี่เขาดัง
ไอติมช้อนยาวค่ะ <laughs> ช้อนยาวเขาดัง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องชิมซะแล้วนะครับ
ใช่ใช่
ครับผม เรามาเริ่มชิมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ผมจะเริ่มจาก ขนมปังกระเทียม
ขนมปัง เป็นไงคะ รสชาติกรอบ
กรอบอร่อยมากเลยครับ
อืม อันนี้จะเป็นซุป
ซุปเห็ด
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นผัก
ไม่ใช่เหรอฮะ ซุปผักขม
ใช่
อ๋อ
จะคนละสีกันอะลองชิมดู อืม แซ่บเวอร์
ฮาลาลแซ่บเวอร์
<laughs> อร่อยอร่อย ใช่ค่ะ
อันนี้ซุปเห็ดนะครับ ขออีกคำนะครับ
ยังไม่รู้รสชาติ
รู้แล้วครับแต่หยุดไม่อยู่แล้วครับ
อันนี้ก็จะเป็นซุปหอยลายนะคะ
ซุปหอยลาย
ลอง ใช่ค่ะ อืม อร่อยลองชิมลอง
สามซุปนี้เนี่ยคือที่ร้านนี้แนะนำเลยนะถ้ามาที่ร้านเมซอง ครัวซองค์แล้วเนี่ยสามซุปนี้พลาดไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะลองชิมลองชิมอร่อยค่ะจะมีหอยลายด้วยตัวนี้
เดี๋ยวผมขอชิมนิดนึง
น่ากิน อร่อยทุกอย่าง
พิซซ่าครับผมขอชิมพิซซ่าที่นี่บาง บางมาก อุ้ย
แป้งเขาจะน้อยค่ะเน้นดูแบบแป้งเขาจะกรอบ นิ่ม
โอเคมันคือแป้งไม่เยอะไง คือเวลาทานแล้วรู้สึกว่า
อืม แป้งน้อย
ไม่น่าอ้วน
อันเนี้ยใช่ชอบเหมือนกันเพราะมัน
อ่าฮะ แป้งน้อยแป้งน้อยครับผม
ก็ธรรมชาติ
เอาเลยครับ คุณซอลฮะกินตามสะดวกเลยครับผมยกให้คุณทั้งอันเลยก็ได้ครับ
สลัด <laughs> อันนี้เทเลยดีกว่าเนาะอืมเท
ลักษณะคุณจะหิวมากเลยนะครับเนี่ยคุณซอลฮะ เจอเลยครับ
อืมโอเค
โอ้โห ยังไงเหลือให้ทีมงานผมด้วยนะครับ <laughs> ตักกันนะโอเค
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
อันนี้คือสลัด ทูน่าถูกปะ
ใช่ค่ะทูน่าสลัด
ถูกเนาะ
สลัดทูน่าทูน่าสลัด
ไม่เหมือนกันเนาะทูน่าสลัดสลัดทูน่า โอ้
เป็นไง ผู้ชายก็ทานได้ผู้หญิงก็ทานได้ สวัส
น่าจะเป็นเมนูของผมต่อไปในอนาคตที่ผมจะลดความอ้วน
อื ม
อร่อยมากครับ
เอาแล้วลองมาชิม
เราชิมสเต็กนะครับผม
นี่ค่ะ
โอเค
เอาเลยค่ะเอาเลย ให้ชิม
ผมไม่ค่อยถนัด
เอาไม่ถนัดใช่ไหม
ปกติอยู่บ้านใช้มือ <laughs> ปกติผมใช้มือ
อ๋อเหมือนกันเลย
ทีนี้ว่าสถานที่นิดนึงนะครับ
ที่จริงมันต้องเอาเขาเรียกอะไรอ่ะ เอาอันนี้ไว้ข้างนอกเนี่ยมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้มันไม่ค่อยถนัด
เอาตามสะดวกเลยครับคุณซอลิฮะครับ ขอให้ได้ทานแล้วกันนะฮะ
อืม
<laughs> นี่ก็เป็น เมนูเด็ดเมนูหนึ่งนะครับของที่ร้าน เมซอง ครัวซองค์นะครับ
ริบอาย อืมเนื้อเขานิ่ม อันนี้เขาเรียกว่า สตูล
สตูครับคุณซอลีฮะ
<laughs> ใช่
ต้องเรียกถูกนะครับ อันนี้ไม่ใช่สตูนะครับคุณผู้ชม
สตูล
อันนี้คือสตูนะครับสตูเป็นสตูอะไรฮะ
อ๋อสตู เนื้อแกะค่ะ
สตูเนื้อแกะ
อือฮึแล้วก็นี่ค่ะก็กินกับน่านลองชิมค่ะ
นานครับ ไม่ใช่น่าน
นาน
อันนี้เรียกว่านานนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเขา
กิน อันนี้ก็สตูนะครับไม่ใช่สตูด้วยคุณซอรีฮะ
เป็นเนื้อแกะ สตูลหรือสตูคะ
สตูครับสตูเท่ากับถ้าเกิดมาที่ร้านนี้บอกว่าขอ2จังหวัดจานหนึ่ง
สตูล อ๋อสองจังหวัด
2 จังหวัดจานหนึ่งที่ร้านอาจจะรู้นะครับ ก็มีสตูและน่าน
สีสันน่ากินมากเลยอันนี้จะเป็นเนื้อแกะนะคะกินกับ
ครับผม เนื้อแกะด้วย
เป็นเนื้อแกะค่ะ หรือทางร้านเขาแนะนำมา
อ๋อแสดงว่าเป็น
ลองชิมดูค่ะ
ตัวเด็ดของร้านนี้อีกแล้ว
ใช่
แสดงว่าร้านเมซอง ครัวซองค์นี่
แซ่บเวอร์
เยอะมาก เมนูเด็ดของที่ร้านนี่เยอะมากๆ ผมขอชิมก่อนแล้วนะครับ
ลองชิม
แป้งนุ่ม แป้งนี่นุ่มมากเลยครับคุณผู้ชม
อือหือกลิ่น
นี่ผมก็ไม่เคยทานนะครับเนี่ย อร่อยอร่อยอร่อยมากๆ คือถ้าคุณผู้ชมมาที่ร้านเมซอง ครัวซองค์แล้วเนี่ย ก็อย่าลืมพลาดที่จะสั่ง สองจังหวัด
สตูล
สองจังหวัดนี้นะครับ สตูลกับน่าน ทางร้านนี่จะรู้ทันทีเลยว่า อ๋อ สั่งเมนูสตูกับนานนะครับอันนี้เป็นเนื้อแกะนะครับผม
กับนาน
คุณผู้ชมครับ ดูนี่นะครับ
อันนี้คืออะไรคะ ไม่แดงๆเนี่ยค่ะที่ทุกคนค่ะ
แดงๆนี่คืออะไรครับ อะไรนะ ผัก โอ้นี่เป็นผักนะครับคุณผู้ชม
อ๋อเป็นผักนะคะไม่ใช่พริกนะคะ
ไม่ใช่พริก ตอนแรกไม่กล้ากิน ตอนนี้บอกเป็นผักผมจะกินให้ดูครับ
คุณนะ อืม เป็นผัก อืม เป็นไงคะรสชาติ
แปลกครับ
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆครับ
ค่ะพูดถึงว่าร้านนี้เขาได้รับรางวัลด้วยนะคะได้รับรางวัลอะไรคะ
ครับผมว่าไงคุณจอยฮะ อ๋อ ร้านนี้นะครับเชฟของที่นี่นะครับได้รับรางวัลเหรียญทองนะครับของสถาบันสอนอาหารทำอาหารฝรั่งเศส
อืม อืม
ชื่อลีกอร์ดอนเบอร์นะครับ นั้นเราสองคนขออนุญาต ทานอาหารตรงนี้ก่อนนะครับผม
อืมค่ะ
เพราะมันไม่ไหวแล้วน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ฮาลาลZaabVer จริงๆครับคุณผู้ชม
Because I'm happy. I'm a Muslim, that's what makes me happy, and that's the truth. Because I'm happy. 'Cause I have the noble Quran, and that's where I get my rules. Because I'm happy. Because my Lord is merciful and He is the forgiving one. Because I'm happy. And I have the Sunnah, which dictates what my life should
ตอนนี้ก็มา ถึงช่วงอาหารหวานนะครับสำหรับที่เราทานอาหารคาวมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาต่อกันด้วยของหวานนะครับของคุณซอริฮะสั่งอะไรมาครับผม
ของหวาน อืม เป็นชาเขียว layer ค่ะไอศครีม
ไอศครีมชาเขียว layer ส่วนของผม
ใช่ค่ะ ช้อนยาว
จัดหนัก อันนี้เรียกว่าไอศครีม honey toast ครับผม
อือหือ
2 เมนูนี้เป็นไอศครีมก็เป็นตัวแนะนำของร้าน
แนะนำของร้านใช่ค่ะ
เมซองครัวซองเขา นะฮะ
แต่อันนี้คือชอบอะไรรู้ไหมคะ ช้อนเขาค่ะยาว
อ๋อ อันนี้เป็นจุดขายอย่างนึงครับ
<laughs> จุดขายใช่ค่ะ
ผมก็เพิ่งเคยเห็น
มัน
ไอศครีมที่ช้อนยาวสักขนาดนี้ใช่ครับผม
แปลกมาก อือฮึ อือฮึ
เดี๋ยวเราได้ มาลองชิมมาดูนะเริ่มต้นเลยนะครับ โดยการรา
โอเค ราด
ด ตรงนี้ไปนะครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับคุณสวัสดีฮะ
ใช่น่ากินนะ
น่ากินมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ เอาละ โอ้โห คุณผู้ชม ถ้ามาที่ร้านเมซองโกซองนี้ ผมแนะนำนะอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะไอศครีม honey toast บอกเลยว่า
แซ่บเวอร์
ฮาลาลแซ่บเวอร์
อืม
ขอคุณซอเลียชิมเลยครับ
ข้างล่างจะเป็นชาเขียว อืม รสชาติก็เหมือนกันกับตัวนี้ค่ะอร่อยค่ะ
จะกินน้ำมันนิดนึงครับคุณผู้ชมช้อนยาวมาก
ค่ะวันนี้เราก็ ขอขอบคุณร้านเมซองครัวซองค์นะคะที่ให้เรามาได้ ถ่ายทำเกี่ยวกับอาหารของร้าน ก็อร่อยทุกอย่างฮาลาลแซ่บเวอร์ค่ะ
ส่วนชุดพิธีกร หล่อๆเท่ๆอย่างผม ได้รับการสนับสนุนจากร้าน Lady นะครับอยู่ที่แพลตินัมชั้น B ใครไปอุดหนุนได้เลยนะครับผมแล้วก็ร้านอาหารอันฮูดา อยู่ที่สำนักงานศาลปกครองชั้น B1 นะครับผม วันนี้นะครับพวกเราก็อิ่มหนำสำราญมากจากร้านของร้านอาหารของร้านเมซองครัวซองค์นะครับครั้งหน้า
อืมอร่อย
คุณผู้ชมติดตามพวกเรานะครับรายการ HalalZaabVer จะพาคุณผู้ชม ไปชิมที่ไหนแนะนำที่ร้านไหนติดตามพวกเราได้นะครับ
ไปชิมที่ร้านไหน ค่ะ อืม
วันนี้ผมอิฟาน
ซาลิฮะค่ะ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฮาลาลแซ่บเวอ
แซ่บเวอร์
ร์
Because I'm happy. I'm a Muslim, that's what makes me happy, and that's the truth. Because I'm happy. 'Cause I have the noble Quran, and that's where I get my rules. Because I'm happy. Because I
ร้านเมซอง ครัวซองค์ร่วมกับ HalalZaabVer มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่รับประทานอาหารภายในร้านเมซอง ครัวซองค์ แล้วบอกว่าดูรายการ HalalZaabVer รับส่วนลดไปเลยครับ 10% สำหรับ 10 โต๊ะแรกเท่านั้นนะจ๊ะ
One God. Muhammad is his final.